อายที่จะใช้ภาษากับต่างชาติหรือแม้กระทั่งกับคนไทยด้วยกันเอง คนเราเนี่ยชอบกลัวกลัวที่จะผิด ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ปกติมาก บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ผม แอล พี เลาะยะผานะครับ ก็ปัจจุบันก็ทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ โรงเรียนพิทยานาวินคลองหินวิทยา แล้วก็เป็น staff coach พี เอฟ เอ Junior พิทยาฟุตบอล Academy Junior รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีครับ จุดเริ่มต้นของการเลือกเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็เหมือนกับนักเรียนสายวิทย์ทั่วไปนะครับ ที่มุ่งเน้นแต่แค่เรื่องของสายวิทย์อย่างเดียว ในหัวเนี่ยแทบจะไม่มีภาษาอังกฤษเลย แล้วก็ไม่เคยนึกไม่เคยฝันว่าตัวเองจะมาเป็นครูภาษาอังกฤษด้วยซ้ำนะครับ จนกระทั่งเรื่องราวมากมายได้เกิดขึ้นนะครับ มันทำให้ผมเนี่ยมีความคิดที่ว่าต้องการที่จะหาทุนในการศึกษาต่อเพื่อแบ่งเบาภาระทางบ้านนะครับ พอดีจังหวะนั้นเนี่ยก็มีทุนจากอินโดนีเซียมาพอดี ผมก็เลยเลือกเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ผมได้ลงในด้านของ English Department นะครับ ก็คือการสอนเป็นภาษาอังกฤษในยุค ที่เทคโนโลยีหรือว่าการสื่อสารเนี่ยมันมีอิทธิพลอย่างมากในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างของเราเนี่ย ผมมองว่าการที่เรามีภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาสากลเนี่ย ติดตัวมันจะเป็นสิ่งที่ดีงามมาก เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้ใช้สื่อสารได้เกือบ ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เราจะใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาสากล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งศาสตร์ภาษาอังกฤษเนี่ยผมมองว่า มันเป็นศาสตร์ที่เป็นสากล standard แล้วก็เป็นสายกลางมากที่สุดครับผม ไม่ว่าเราจะเรียนในประเทศหรือว่าต่างประเทศ มันต่างมีค่าประสบการณ์ของมันอยู่แล้ว ซึ่งในช่วงที่ผมได้เรียนในในประเทศไทยเอง ผมรู้สึกว่า เรียนใกล้บ้านหรือว่าเรียน แถวบ้านหรือว่าเรียนในประเทศไทยเนี่ย มันเป็นฟีลที่รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่ามันสบายใจ หลังเลิกเรียนเรากลับไปหาพ่อแม่ กลับไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา มันเป็นอะไรที่มีความสุขที่สุดแล้ว นะครับ แล้วก็ได้อยู่กับคนที่เรารู้จัก ได้อยู่กับวัฒนธรรมที่เราสบายใจนะครับ แล้วก็การกิน การใช้ มันก็เป็น สิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ แต่เมื่อไหร่แล้วที่เราได้เรียนในต่างประเทศ เราก็ต้องพบเจอกับอะไรที่มันแปลกใหม่ เช่นวัฒนธรรม การใช้ชีวิต แม้กระทั่งเรื่องอาหารนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าการที่เราได้ไปใช้ชีวิตต่างแดนเนี่ย มันเป็นในรูปแบบของการ self learning เราจำเป็นต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองคนเดียวนะครับ ต้อง มีวินัยกับตัวเองมากขึ้น ต้องมีความรับผิดชอบกับตัวเองมากขึ้น เพราะว่าเมื่อเวลาเราไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย มันห่างกับครอบครัว นะครับมันก็อยู่ไกลจากครอบครัวมันรู้สึกว่ามันว้าเหวเวลาที่มันมีปัญหาเนี่ยเราก็ต้องพยายามจัดการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองให้ได้นะครับซึ่งผมมองว่าการที่เราได้ไปเรียนต่างประเทศเนี่ยมันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นอาจจะทำให้เราได้เติบโตมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะผมมองว่าการที่เราได้ไปรู้จักกับคนที่มันหลากหลายขึ้นไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมศาสนาการใช้อาหารมันจะทำให้เราเนี่ยมี mindset ที่มันกว้างขึ้นแล้วก็มี mindset ที่มันหลากหลายขึ้น นะครับและสิ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นกำไรชีวิตนะครับซึ่ง มันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถหาในประเทศแต่ว่าเราไปหา ได้จากต่างประเทศและมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ในประเทศเราไม่มีแต่นอกประเทศมันมีอ่ะเราจะได้รู้ว่าเอ้ยบนโลกใบนี้เนี่ยมันมีอะไรมากกว่านี้นะมันมีอะไรที่มันแปลกมากโลกนี้มันมีเรื่องที่มันท้าทายอยู่อีกมากมายครับ ทำไม ไปเรียนที่อินโดแล้วก็เป็นนักฟุตบอลด้วยก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณโค้ชพ่อฮัมซอฮ์เฮนเดอร์สันโค้ชอิลฮัมดอลเลาะโค้ชประภาสว่านาตั้มแล้วก็โค้ชมายากิสามะนะครับคือว่าบุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่ ขัดเกลาผมไม่ว่าจะเป็นด้านฟุตบอลหรือแม้กระทั่งทัศนคติในการเล่นฟุตบอลผมเติบโตมาด้วยที่ว่าฟุตบอลมันเป็นอะไรที่มากกว่าฟุตบอล นะครับในเมื่อเราไปอยู่ในต่างแดนไปอยู่ในสถานที่ที่มันหลากหลายวัฒนธรรมที่มันแปลกใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมภาษาวัฒนธรรมใช้ชีวิตแต่ถ้าเมื่อไหร่แล้วที่เราพูดถึงฟุตบอลมันจะเป็นวัฒนธรรมที่เราใช้เหมือนกันทั่วโลกซึ่งผมมองว่าไอ้ฟุตบอลนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการจะหาเพื่อนหรือว่า connecting กับชาวต่างชาตินะครับเริ่มจากการ เล่นฟุตบอลยามเย็นแล้วก็ขยับไปเล่นเดินสายขยับต่อไปไปเล่นในของระดับมหาลัยจนกระทั่งไประดับประเทศจนสุดท้ายเนี่ยได้ไปฟาดแข้งกับทีมชาติอินโดเองหรือว่าเป็น พวกตัวลีกของประเทศอินโดนะครับซึ่ง ผมมองว่า ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นอะไรที่มากกว่าฟุตบอล ครับ นะครับสำหรับคนที่ตั้งใจจะเรียนภาษาอังกฤษนะครับก็ผมอยากฝากประมาณ สองสาม ประการนะครับประการแรกก็คือว่าอย่าขี้อายนะครับคนไทยเนี่ยเป็นประเภทที่ขี้อายก็ขี้เขินเป็นอย่างมากไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอายที่จะใช้ภาษากับต่างชาติหรือแม้กระทั่งกับคนไทยด้วยกันเองประการที่สองก็คือว่าคนเราเนี่ยชอบกลัว กลัวที่จะผิด นะครับซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ปกติมาก uh, don't be afraid to making mistakes นะครับอย่ากลัวที่จะทำเกี่ยวกับความผิดพลาดเพราะว่าความผิดพลาดมันเป็นเรื่องที่ปกติ ยิ่งแล้วใหญ่เราไปเรียนในภาษาที่สองภาษาที่สามเนี่ยการผิดพลาดเป็นเรื่องที่ปกติมาก นะครับฉะนั้นอย่ากลัวในการที่จะสื่อสารอย่ากลัวที่จะพูดคำที่มันผิดนะครับเราสามารถดูตัวอย่างเช่นเมื่อฝรั่งเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยฝรั่งเองก็ลองใช้ภาษาไทยในการพูดคุยแม้บางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้ชัดไม่ได้เรียงคำศัพท์ที่มันถูกต้องแต่ฝรั่งเขาก็ได้ใช้เราก็เหมือนกันในเมื่อภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ภาษาแม่ของเราฉะนั้นอย่ากลัวที่จะ สื่อสารผิดลองผิดลองถูกถ้าเมื่อไหร่ที่มันผิดเราก็แค่เอาไปแก้ไขประการที่สามนะครับถ้าหากเราต้องการที่จะ ได้หรือว่าช่ำชองเกี่ยวกับภาษาอังกฤษให้เราอยู่กับภาษาอังกฤษ อย่างสม่ำเสมออันนี้คือ เป็นตัว key man หรือว่า key หลักในการเรียนรู้ไม่ใช่แค่เป็นภาษาอังกฤษภาษาอื่นๆก็เช่นกันนะครับเมื่อไหร่แล้วที่เรามีความสม่ำเสมอในเรื่องนั้นๆน่ะเราจะมีการพัฒนาที่มันมากขึ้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 นฉะนั้น the more you practice the better you get ก็คือว่า ยิ่งคุณ ใช้มันเป็นประจำคุณก็จะยิ่งได้รับมันมากขึ้นมากขึ้นอยากให้พวกเราเนี่ยใช้ภาษาอยู่กับมันให้เป็นประจำให้มันเป็นรูทีนในการใช้ชีวิตของเรานะครับเพราะตรงนี้แหละมันจะทำให้เราเนี่ย เป็นคนที่มีทักษะหรือว่า active เกี่ยวกับภาษาอังกฤษมากขึ้น ครับ